สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราไม่ได้เจอกันนานมากนะคะ ตอนนี้กลับมาอยู่ไทยเรียบร้อยแล้วเหมือนที่เคยทำคลิปบอกทุกคนไปแล้วนะคะ มาก็มาสร้างบ้าน อยู่ ที่บ้านนอกเรานะคะ บ้านดั้งเดิมของเรา แต่จะออกมานอกตัวหมู่บ้านนิดนึงค่ะ ตัวหมู่บ้านไปทางนู้นนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเราก็ไม่ละทิ้งความฝันของเรา เหมือนตอนที่ยังอยู่ที่อังกฤษนะคะ เรามีสวนดอกไม้หลังบ้าน แต่ตอนนี้เราจะเอาสวนดอกไม้เราไว้ที่หน้าบ้านเพื่อให้ทุกคนได้ชมได้เห็นด้วยนะคะ แล้วก็ เผื่อมันจะเป็นที่ที่ใครอยากจะมา จัดงานหรือว่าถ่ายพรีเวดดิ้งอะไรอย่างนี้นะคะ คิดไปประมาณนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ตอนนี้ทางเดินของเราก็ยังไม่เสร็จค่ะ <laughs> ก็ดินทรายก็เริ่มทรุดเริ่มแบบมีรอยมีร่องที่ลึกที่เยอะขึ้นนะคะ ขอบก็ยังไม่ได้ทำค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราต้องระมัดระวังการใช้เงิน เพราะว่ามีโปรแกรมที่จะต้องใช้เยอะมากค่ะ เราจะยังไม่พาดูสวนตรงนี้มากนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันร้อนมากค่ะทุกคนค่ะ ค่ะ ที่จะพาทุกคนไปดูก็คือสวนที่กำลังทำอยู่ตอนนี้นะคะ อากาศบอกว่า 37 องศาตัวเลขกลมๆค่ะ แต่ ความร้อนที่สัมผัสได้จริงๆก็คือ 39 องศาค่ะ อันนี้โทรศัพท์บอกนะคะ อันนี้เป็นสวนในมุมที่ทางเข้าบ้านค่ะทุกคน เราไม่ได้ดูแลสวน พักเดียวนะคะ ไม่ถึงปีค่ะ สวนโทรมไปเลยนะคะนี่ค่ะสวนดอกไม้นี่ถ้าเราไม่คอยดูแลจริงๆอ่ะมันก็จะโทรมแบบนี้แหละค่ะ และที่แน่ๆ เรามีบทเรียนนะคะ จากพุทธรักษาค่ะ พุทธรักษาที่เราเคยเอาลงดินนะคะ น้องแตกกอไปสเปะสปะมากค่ะทุกคน คือใครที่ผ่านเข้ามาดูคลิปของเราก็ดูตามคิดตามไปได้เลยนะคะ อันนี้ที่เราทำก็คือกระมังใบใหญ่ตัดก้นนะคะ ให้ลุงตัดก้นออกให้ แล้วก็วาง พุทธรักษากระจายไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ฝังลงประมาณนี้นะคะ เราเข็ดแล้วค่ะ ไม่ให้น้อง ปลูกลงดินอีกแล้ว แล้วก็มีอีกอันนึงค่ะทุกคน เนี่ยค่ะเขาเรียกอะไรนะข่าด่างใช่ไหมเรียกข่าด่างหรือเปล่าคะ เนี่ยน้องเป็นใบลายๆแบบนี้ไปเหมือนกันเลยค่ะทุกคน โอ้โหแทงสเปะสปะมากนี่เราก็รื้อออกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้องใส่กระมังแบบนี้เหมือนกันกระมังเดี๋ยวเราจะไปทยอยวางไว้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็คือ หญ้าค่ะหญ้าก็ไม่ต่างกันเลยนะคะ แดงเม็กซิกันเนี่ยค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะแต่ก็ ไม่ได้เลื้อยน่าเกลียดเหมือนพุทธรักษานะคะ แต่ว่าน้องก็จะถ้าเราไม่ใส่กระถางใส่อะไรไว้น้องก็จะไปลักษณะเดียวกัน ตอนนี้เราก็ใส่กระถางไว้ค่ะ เมื่อปีที่แล้วเรา ปลูกก็ต้นประมาณเท่านี้แหละค่ะ1 ปีผ่านไปเป็นกอใหญ่เกือบเต็มกระถางเลยนะคะ ตอนนี้เราก็รื้อออกจากกระถาง แล้วก็เปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรให้ใหม่ค่ะ แล้วก็แยกกอออก ก็ได้3 กอต่อกระถางหนึ่งนะคะ แยกได้ประมาณเท่านี้ ปีหน้าก็จะเต็มสวยพอดี เราก็ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าปีหน้าเราจะแบ่งกอหญ้าอีกนะคะ เราก็เอาไว้ปีนู้นปีต่อไปนู่นเราค่อยมานั่งแบ่งนะคะ น่าจะเต็มพอดีค่ะ สวนเราก็จะขรุขระนะคะ ยังไม่เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราลงเรียบร้อยก่อน นี่ค่ะหญ้าที่เรา ฟันไว้นะคะ แบ่งไว้ แล้วก็กระถางเตรียมพร้อมค่ะ วางไว้เป็นจุดๆนะคะ วางไว้ก่อนว่าเรา กะพื้นที่ไว้ก่อน ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ตัดแต่งค่ะ เราจะเอาน้องไปชำนะคะ ตัดแล้วก็เอาน้องไปชำ นี่ค่ะ เอากระถางไปนะคะ หาตำแหน่งวางไว้ให้ผู้ช่วยของเราก็จะช่วยปลูกให้นะคะ เอาเข้ามุมนี้ เหลือสองจุดพอดีค่ะ ได้สองจุดค่ะ นี่พอดีค่ะ ประมาณนี้ เราก็จะฝังประมาณนี้ค่ะ ไม่เอาลึกเพราะว่า น้องเราฝังน้องไว้ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา พวกบานไม่รู้โรยแล้วก็แพงพวย ซึ่งเป็นไม้เล็กเอามาคลุมดินไว้ทั้งหมดตรงนี้นะคะ นอกจากหญ้าแดงเม็กซิกันที่เราจะวางไว้ข้างหลังแล้วนะคะ เราจะ เอาน้องต้อยติ่งฝรั่งนะคะ ใส่ในกระถางที่ตัดก้นแบบนี้ค่ะ กระถางเราตัดก้นแล้วนะนี่เหมือนกัน เอาใส่เหมือนกันกับหญ้านี่แหละค่ะ แต่ว่าจะวางไว้ด้านหน้านะคะ โชว์ดอกค่ะ นี่นะคะ กระถางที่เราตัดก้นแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ดูตำแหน่งแล้วก็ เดี๋ยวเอาหญ้าใส่นะคะ เอาดินใส่ ดินพวกนี้ก็เป็นดินหน้าดินจากไร่อ้อยค่ะ ก็จะดินสวยๆหน่อยนึง นี่ค่ะ เอาหญ้าใส่ แล้วก็เอาดินใส่ นี่นะคะ ถึงปีหน้าเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องแยกกอหญ้าอีกนะคะ ปีต่อไปนู้นก็น่าจะเต็มพอดี เต็มกระถางพอดี แล้วค่อยแยกใหม่ค่ะ ตรงนี้ก็ยังมีขาด่างเหลืออยู่อีกนะคะ เดี๋ยวต้องตัดก้นกระมังมาแถวนี้อีกสัก 2-3 ใบค่ะ เพราะว่าเรายังมี พุทธรักษาอีก 2-3 กออยู่ตรงนี้นะคะ ต้องทำเหมือนกัน คลิปของเราอาจจะต้อง speed คลิปนะคะ speed ภาพ speed เสียง เพื่อให้มันกระชับ ไม่ต้องเสียเวลาในการชมมากนะ ดิฉันก็พูดช้าเนิบนาบนะคะ ทุกคนค่ะ ยิ่งแก่ตัวยิ่งพูดช้าลงไปอีก <laughs> speed คลิป speed เสียงให้มันไวยิ่งขึ้นดีกว่าค่ะทุกคน เอาไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ จะพาทุกคนไปชมสวนด้านใน แต่ว่าต้องให้อากาศมันเย็นกว่านี้สักหน่อย หรือไม่ก็พาชมในช่วงเช้านะคะ หรือไม่ก็ชมในช่วงเย็นค่ะ ตอนนี้บ่าย 3นิดๆ โอ้โห แดดกำลังแบบปะทุมากเลยค่ะทุกคน เอาไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย